ในส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเทคโนโลยี Blockchain เนี่ยมันจะมีคุณค่าในอนาคตมาก ๆ นะครับ ทุกอย่างตอนนี้มันกำลังเข้าสู่โลกดิจิทัลมากขึ้น ตัว Blockchain เนี่ยมันจะเปิดโอกาสให้ หลาย ๆ คนได้มาก้าวสู่ในโลกนี้และก็มาหารายได้จากตรงนี้ เป็นโอกาสที่ดีมาก ๆ นะครับ โดยเฉพาะ Developer และก็ศิลปินหน้าใหม่ไฟแรงทุกคนนะครับ สวัสดีครับ คิมนะครับ ธิติสรรค์ กุดเบิร์น จบจากวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ สาขาวิศวะคอมพิวเตอร์ ตอนนี้ทำงานเป็น Co-founder Project Atevada นะครับ จุดกำเนิดของโปรเจกต์เนี่ยก็คือหลังจากที่ผมทำ thesis เสร็จแล้วก็ใกล้จะจบผมก็ทำงานกับกลุ่มเพื่อนเพราะเรามีไอเดียเฮ้ยมันมีเทคโนโลยี Blockchain ที่กำลังมา และมี NFT ที่กำลังบูม เราก็มีskill ในการ develop เว็บไซต์และสามารถเรียนรู้เทคโนโลยี Blockchain ได้รวดเร็วทำไมเราไม่ทำโปรเจกต์ดูเอ้ยเราพยายามนำเสนออะไรที่เป็นความเป็นไทยอะครับอ่ะเราอยากจะดึงจุดเนี้ยมาชูให้กับคนทั่วโลกได้เห็นนะครับอย่างที่ประเทศญี่ปุ่นได้ทำกับอนิเมะของเขาครับ สาเหตุที่โปรเจกต์ Atevada ได้ดึง story รามเกียรติ์มาใช้นะครับ ผมรู้สึกว่ารามเกียรติ์เนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่คนทั่ว Southeast Asia จะรู้จัก อย่างเช่นอินโดก็มีครุฑที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศเขาเลยนะครับ เฮ้ย ตรงนี้มันยังไม่มีใครที่มาทำให้มันเป็นไอคอนระดับโลกได้ครับ เฮ้ย ถ้าเราสามารถทำตรงนี้ได้ เราก็ประสบความสำเร็จมาก ๆ แล้ว เราก็มีในส่วนของ story ของเราที่เขียนเองใหม่หมดเลย นอกจากนี้เรายังมี utility สามารถเอามาใช้เป็นส่วนลดการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม ร้านอาหาร คาเฟ่ต่าง ๆ นะครับ ที่อยู่ในเครือ partner ของเรา ซึ่งเรารู้สึกว่าเออเราสามารถดึงลูกค้าจากต่างประเทศได้ในละแวก Southeast Asia ครับผม NFT เนี่ยย่อมาจาก Non-Fungible Token นะครับ จริง ๆ แล้วมันคือเหรียญโทเค็นซึ่งคล้ายๆกับคริปโต แต่คือมันสามารถเอารูปภาพวิดีโอหรือเสียงเนี่ยมาเชื่อมกับตัวโทเค็นได้ มันจะมีตัวแทนออกมาเป็นตัวรูปนะครับ คนที่สร้างเนี่ยจะสามารถได้ royalty เปอร์เซ็นต์จากการขายในตลาดมือ สอง ตลอดเวลานะครับ แล้วก็สามารถทำเงินได้เป็นรูปแบบคริปโตครับ ส่วนบล็อกเชนนะครับคือเทคโนโลยีเป็นต้นตอของคริปโตเลย การทำเหรียญ การทำคริปโตเนี่ยเราต้องใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนมาทำนะครับ ในส่วนของเว็บสามนะครับ เดี๋ยวเราต้องย้อนกลับมาดูว่าเว็บ หนึ่ง คืออะไรนะในช่วงประมาณยุค สองพัน นะครับ ช่วงที่เราเพิ่งมีอินเทอร์เน็ต ถ้าเราเข้าไปในเว็บไซต์มันสามารถ read only คือเราสามารถอ่านได้อย่างเดียว เราไม่สามารถคลิกไปนู่นไปนี่ได้นะครับ พอมาประมาณ สิบ ปีที่แล้วเนี่ย เราเข้าสู่ในวิวัฒนาการเว็บ สอง ซึ่งก็จะมีในพวก e-commerce Instagram Facebook เข้ามา มัน interactive มากขึ้นนะครับ และพอมาปีที่แล้วเราเริ่มมีเทคโนโลยี Blockchain ซึ่งพอเว็บ สอง เชื่อมกับตัว Blockchain เนี่ยมันจะกลายเป็นเว็บ สาม นะครับ ในส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเทคโนโลยี Blockchain เนี่ยมันจะมีคุณค่าในอนาคตมากๆนะครับ ทุกอย่างตอนนี้มันกำลังเข้าสู่ โลกดิจิตอลมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรสมาชิกสัญญาต่างๆเนี่ยมันเข้าสู่รูปแบบดิจิตอลไม่ว่าจะเป็น NFT หรือ Blockchain เนี่ยมันจะสามารถช่วยให้เราดึงข้อมูลตรงนี้เข้ามาได้ และเก็บในแหล่งที่มัน safe มากขึ้นนะครับ และมันแสดงความเป็นเจ้าของได้ชัดเจน ไม่ใช่ว่าใครสามารถก๊อปไปก็ได้ มันมีผู้ถือได้เพียงคนเดียวในโลกนะครับ ตอนนี้เว็บ สาม ก็ได้เปิดโอกาสให้ผู้คนมาเริ่มทำงานแล้ว ซึ่ง NFT ก็จะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ผมได้ก้าวมาทำตรงนี้นะครับ เราสามารถเป็น developer ได้ใครที่จบวิศวะคอมหรือ com sci มาก็สามารถโปรแกรมในส่วนของ blockchain เทคโนโลยีได้นะครับ ใช้ Solidity ทำ smart contract นอกจากนี้แล้วมันก็จะมีการตลาดเพื่อที่จะขายงาน และก็เผยแพร่งานของคุณให้คนทั่วโลกได้เห็นนะครับ นี่ก็เป็นงานแล้วนะครับ ซึ่งค่าตอบแทนค่อนข้างสูงเลยทีเดียวในแวดวง NFT นะครับ ตัว Blockchain เนี่ยมันจะเปิดโอกาสให้หลาย ๆ คนได้มาก้าวสู่ในโลกนี้ และก็มาหารายได้จากตรงนี้ เป็นโอกาสที่ดีมาก ๆ นะครับ โดยเฉพาะ Developer และก็ศิลปินหน้าใหม่ไฟแรงทุกคนนะครับ การทำโปรเจกต์ NFT นะครับ ถ้าเกิดจะทำเป็นโปรเจกต์สเกลใหญ่ เราก็ต้องมา plan artwork หน้าตาจะเป็นยังไง Utility มีอะไรบ้าง Development ของตัวเว็บไซต์ของตัว Smart Contract เราต้องทำอะไรได้บ้าง เพราะมันจะมีในส่วนของระบบหลายอย่างเลยนะครับหลังบ้าน รูปแบบการมิ้นคุณจะทำเป็นประมูล คุณจะทำเป็นปล่อยขายเป็นล็อตล็อตหรือจะยังไงคุณก็ต้องวางแผนเอานะครับ โอเค artwork ใกล้เสร็จแล้ว ในส่วนของเว็บไซต์ใกล้เสร็จ คุณต้องมาเริ่มดูในส่วนของว่าคุณจะสร้าง community สร้างกลุ่มคนที่จะมาลงทุนกับคุณเนี่ยได้ยังไง ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของผมนะครับ บางท่านก็จะเรียกว่า community builder คือบางคนก็จะมีหน้าที่อย่างเดียวเลยนะครับ ที่จะสร้าง commu ถ้าเกิดคุณสร้างแบรนด์แล้วไม่มีคนติดตาม สุดท้ายคุณก็ขายไม่ได้ นี่คือปัจจัยสำคัญมาก ๆ กับโปรเจกต์ NFT และนอกจากนั้นเนี่ยพอคุณเริ่มสร้างโปรเจกต์ได้ เริ่มมีฐานลูกค้า community ที่กำลังติดตามคุณเนี่ย คุณต้องดูในส่วนของการตลาดอะช่องทางไหนบ้าง Twitter Discord Facebook ที่คุณจะใช้ Instagram TikTok เพื่อที่จะโปรโมทสินค้าของตัวเอง แล้วก็พอคุณมีคนที่สนับสนุนโปรเจกต์คุณมากพอเนี่ย คุณก็สามารถปล่อยขายได้ เพื่อที่จะขายให้หมดนะครับ อันนี้คือจะเป็นปัจจัยหลักๆ ของการสร้างโปรเจกต์ สิ่งสำคัญในการทำโปรเจกต์ NFT แน่นอนนะครับ ก็คือในส่วนของตัว artwork อาจจะไม่จำเป็นที่ต้องสวยที่สุด แต่คือถ้าเกิดคุณมีไอเดียที่ล้ำหรือเป็นคอนเซปต์ใหม่ที่ยังไม่มีใครทำมาก่อน คุณก็ยังสามารถขายได้นะครับ แต่เนื่องจากที่โลก NFT เนี่ยได้ run มาประมาณปีหนึ่งแล้ว บางอันก็ประสบความสำเร็จมาก บางอันก็ไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับ มันก็กลายเป็นว่าตอนนี้คุณจะทำโปรเจกต์ให้สำเร็จจริงๆเนี่ยหนึ่ง artwork จะต้องสวย อาจจะต้องมี story ที่สอดคล้องกับตัว artwork นำเสนออะไรที่แปลกใหม่นะครับ แล้วก็ คำหนึ่งที่ทุกคนใน NFT เนี่ยเขาพยายามแสวงหาก็คือ innovation คือถ้าใครสามารถ innovate ได้ โปรเจกต์นั้นก็จะมีคนมองเยอะมากๆนะครับ เพราะมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่และทุกคนเหมือนขย้ำอะไรที่มันแปลกใหม่ตลอดเวลาครับผม ก็ skill สำคัญในการทำ NFT แน่นอนถ้าคุณเป็น artist คุณก็ต้องมี skill วาดต้องเก่งในด้านศิลปะนะครับ หรือ มีหัวที่แบบดีไซน์อะไรต่างๆสำหรับใครที่เป็น developer หรือสนใจที่จะมาทำด้านนี้นะครับแนะนำให้เรียนในด้านของ blockchain แล้วก็ Solidity นะครับ นอกจากนี้สายที่ผมได้เรียนมานะครับ วิศวะคอมมันก็จะมีในส่วนของ web development ซึ่งแน่นอนก็ JavaScript coding language ต่างๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของ creative idea นะครับ แต่นอกจากนี้แล้วมันก็จะมีส่วนที่ผมไม่ได้ถนัดนะครับ แต่ก็ต้องมาเรียนรู้ตอนที่เราทำโปรเจกต์ก็คือด้านการตลาด เราต้องทำ market research ต้องดูฐานลูกค้าว่าโอเคเราจะ market ให้กับฐานลูกค้านี้เพื่อที่จะดึงความสนใจมา อันนี้ผมก็ต้องเรียนรู้เอาเอง set smart goals อะไรแบบนี้เราก็ต้องมาเรียนรู้โอเค เราต้องทำแบบนี้นะ ซึ่งผมว่าใครที่จบ marketing มาแล้วก็กำลังแบบหางานทำผมว่า NFT หรือ blockchain เนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยข้อมูล developer มันอัปเดตใหม่ตลอดเวลานะครับ ผมก็จะมีการอ่านในส่วนของ article medium นะครับ คือเขาจะมีข่าวสารออกมาเรื่อยๆ ที่เขียนค่อนข้างละเอียดนะครับ อย่างเช่นเมื่อวานก็มีเพื่อนทักเข้ามาในไลน์ว่าเอ้ยมันมี coding language ใหม่ที่น่าจะสามารถช่วยเราทำเว็บสามให้ดีขึ้นได้นะครับ แล้วก็เร็วกว่าด้วย อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ communication skills เนี่ยมันมันสำคัญมาก ๆ เลยทีเดียว คือจริง ๆ มันก็ไม่ได้อยู่แค่ในวงการ NFT หรอกครับ ไม่ว่าคุณทำงานเป็นทีม communication skills ของคุณต้องดี หนึ่ง คุณต้องมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้า แน่นอนคุณต้องพูดคุยกับเขาตลอดเวลา เทคนิคของผมเนี่ยก็คือเราไม่พูดคุยเหมือนคนทำงาน เราพูดคุยเหมือนเพื่อน แล้วเรามีปฏิสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง close กับเขามากขึ้นครับ แล้วก็นอกจากนี้ ก็จะมีในส่วนของ planning นะครับ แล้วก็ responsibility ของการ planning เนี่ยค่อนข้างสำคัญเลย ผมก็มีเรียนรู้ค่อนข้างเยอะในด้านนี้นะครับ แต่พอเราโอเค เริ่มเรียนรู้เราก็ต้องเริ่มวางแผน วันนี้เราต้องทำอะไร พรุ่งนี้เราต้องโพสต์คอนเทนต์อะไร เราต้องจัดการ ทำกราฟิกให้กับโพสต์นี้อะไรบ้าง คอนเทนต์ที่เราจะเขียนมีอะไรบ้าง โพสต์อะไรเวลาไหนเพื่อที่จะดึง engagement ขึ้นมาครับผม อันนี้ก็จะเป็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เราต้องเรียนรู้ระหว่างการทำงานนะครับ ในส่วนของ Community เราค่อนข้างที่จะต้องให้ความสำคัญ การสร้าง Community เนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะครับ ถ้าเกิดคุณสามารถทำได้ และมี community ที่แข็งแกร่งจริงๆเนี่ยมันจะเป็นแรงผลักดันให้กับโปรเจกต์ของคุณได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวร้อยคนเนี่ยอาจจะวันหนึ่งกลายเป็น สองร้อย สองร้อย นั้นจะกลายเป็น สี่ร้อย และ สี่ร้อย จะกลายเป็นพันหนึ่งภายในไม่กี่วันนะครับ แล้วก็การให้ความสำคัญกับ commu เนี่ยและแบบ take care เขามีผลประโยชน์ให้กับเขา มันจะกลายเป็นว่าเขาจะคอยติดตามแบรนด์ของเรา เขาจะมีปฏิสัมพันธ์กับเราอยู่ตลอดเวลา ถ้าเกิดเราทำอะไรเนี่ยเขาก็จะคอย support เราตลอด แต่คือถ้าเราไม่ดูแลเขา เขาก็จะไม่สนเรา คือมันมันกลายเป็นว่าเราต้องดึง engagement จากเขาตลอดเวลา เพื่อที่จะทำให้แบรนด์ของเราเนี่ยดึงคนเข้ามามากขึ้น มาร่วมกิจกรรมมาใช้สิทธิประโยชน์ของเรามากขึ้นนะครับ แล้วมันกลายเป็นแบรนด์ที่คนกลุ่มใหญ่รู้จักครับผม ในส่วนของรายได้ที่สามารถได้มาจากการเป็น เว็บ ทรี Creator หรือการทำโปรเจกต์ NFT นะครับ ก็คืออย่างแรกเลย การขายตัวรูปภาพ NFT คุณจะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของการขายรอบแรกนะครับ ส่วนถ้าเกิดเขาซื้อแล้วก็ไปขายต่อใน Marketplace นะครับ คุณก็จะได้ royalty ตรงนั้นด้วย อันนี้ก็จะสามารถเซตได้ว่าจะเอา ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็แล้วแต่ และนอกจากนั้นเนี่ยตัว NFT เนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับใบเบิกทางให้เราสามารถทำรายได้ได้หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าเราจะทำแอปพลิเคชันเนี่ยคุณก็สามารถเอาตัว NFT เป็นการโปรโมทแอปพลิเคชันของตัวเองได้เช่นกันครับผม ก็ในส่วนของราคาขาย NFT นะครับเราก็ต้องมาดูว่าโอเคงานของเราเป็นแบบไหน งานของเราเป็นคอลเลกชันไหมที่เป็นตัวละครตัวใดตัวหนึ่งคล้ายๆกันหลาย ๆ ตัว ซึ่งอันนี้เราก็ต้องมาเปรียบเทียบกับคอลเลกชันอื่นว่าโอเคเขาขายที่ราคาเท่าไหร่ ของเขามี utility หรือเปล่าของเรามีไหม ถ้าเกิดมีเราก็สามารถไปวัดกับโปรเจกต์อื่น ๆ ที่มีได้เช่นกัน หรือถ้าเกิดของคุณเป็นงาน illustration แบบสวยงามมาก ๆ เนี่ยจากประสบการณ์ก็จะเห็นอยู่ที่ประมาณหนึ่ง Ethereum นะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาท แต่คือถ้าเป็นงานเล็ก ๆ เนี่ยก็แน่นอนเงินมันก็อาจจะเยอะไม่เท่า แต่คุณสามารถทำ volume ได้เยอะกว่าครับผม ในส่วนของ Project Atevada นะครับ ก็คือหลังจากที่เราปล่อยขายมาเนี่ย เราก็ขายได้ประมาณเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ total supply ของเรานะครับ ตอนนี้เหลือแค่ประมาณ สามร้อย ชิ้นเท่านั้น ซึ่งตอนนี้ทางโปรเจกต์ของผมก็ได้ทำเงิน หลักล้านแล้วนะครับ เพื่อที่จะเอามาหมุนต่อแล้วก็ใช้ develop ของโปรเจกต์ต่อไปเรื่อยๆ ตาม roadmap ที่เราสัญญา community ไว้ครับ เนื่องจาก NFT หรือ Blockchain ก็ตามเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างใหม่สำหรับใครที่สนใจนะครับ ถ้าเกิดเป็น NFT เนี่ยและคุณเป็นศิลปินนะครับ ผมว่าไปหาข้อมูลก่อนว่าคุณ list งานยังไง คุณสามารถขายงานได้ยังไงและช่องทางการโปรโมทงานของคุณคืออะไรบ้างนะครับ ผมเชื่อว่ามันมีพี่ๆหลาย ๆ คนที่อยู่ในวงการเนี่ยพร้อมที่จะก้าวเข้ามาช่วยคุณอยู่แล้วตลอดเวลานะครับ คือ Space Community โดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างใหญ่และเป็น Community ที่น่ารักมากนะครับ ส่วนใครที่สนใจมาด้าน Marketing หรือ Development ของ Blockchain แน่นอนคุณต้องมีการเรียนรู้ของตัวเอง Solidity บ้าง JavaScript บ้างในการทำเว็บนะครับ ถ้าสามารถทำได้คุณก็เริ่มทำโปรเจกต์ได้นะครับ จริงๆก็ไม่จำเป็นนะครับว่าคุณจะต้อง จบสายคอมพิวเตอร์มา ผมมีเพื่อนที่ได้เรียนสายฟิสิกส์มา แล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ way ของตัวเอง ตอนนี้เขาก็เรียนรู้โดยตัวเองเลยนะครับ แบบหาคอร์สออนไลน์ ดู YouTube อ่าน Medium ต่างๆเนี่ยครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มเรียนรู้วิธีการเขียน Smart Contract เองแล้วครับ ทุกอย่างตอนนี้มัน available ออนไลน์นะครับ คุณสามารถเรียนรู้ได้เอง ถ้าคุณขยันหาเนี่ยผมเชื่อว่าภายในไม่กี่เดือนคุณก็สามารถทำได้แล้วครับ